มาถึงหัวข้อที่ 9 กันแล้วนะคะนั่นคือกองทุนรวมนั่นเองค่ะกองทุนรวมคืออะไรคะเพื่อนๆคะกองทุนรวมก็คือ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินชนิดหนึ่งนะคะที่ระดมทุนของนักลงทุนเอาไว้เข้าด้วยกันนะคะแล้วก็เอาเงินก้อนนี้เนี่ยแหละค่ะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ระบุเอาไว้ในหนังสือชี้ชวนนะคะตามนโยบายการลงทุนเลยค่ะแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะหรือว่าผู้จัดการกองทุนคอยบริหารจัดการให้ค่ะ ข้อดีของกองทุนรวมมีทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะคะข้อแรกก็คือมีผู้เชี่ยวชาญคอยบริหารจัดการให้ค่ะ ข้อที่2มีการกระจายความเสี่ยง ข้อที่3นะคะมีสิทธิประโยชน์ด้านภาษี ข้อที่4ค่ะค่าธรรมเนียมเนี่ยมักจะถูกกว่าลงทุนตรงค่ะและข้อที่5นะคะสามารถลงทุนได้โดยใช้จำนวนเงินไม่เยอะเลยค่ะ มาที่ประเภทของกองทุนรวมกันบ้างนะคะแน่นอนว่าแบ่งตามลักษณะการไถ่ถอนนั่นเองค่ะมีอยู่2อย่างอย่างแรกก็คือกองทุนเปิดนะคะหรือว่า Open End Fund ค่ะส่วนที่2นะคะก็คือกองทุนปิดหรือว่า Closed End Fund นั่นเองนะคะมาที่แบบแรกกันก่อนค่ะกองทุนเปิดค่ะ ลักษณะการซื้อหน่วยลงทุนนะคะจะเป็นการซื้อเพิ่มได้ตามวันแล้วก็เวลาที่กำหนดของแต่ละกองทุนนะคะลักษณะการไถ่ถอนหรือว่าการขายคืนหน่วยลงทุนเนี่ยก็จะเป็นการขายได้ตามวันแล้วก็เวลาที่กำหนดของแต่ละกองทุนค่ะส่วนอายุของโครงการนะคะกองทุนเปิดเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีการกำหนดอายุที่แน่นอนนั่นเองค่ะ ส่วนกองทุนปิดนะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าการซื้อคืนหน่วยลงทุนเนี่ยสามารถซื้อได้ครั้งเดียวช่วง IPO เท่านั้นนะคะและในส่วนของการไถ่ถอนหรือว่าการขายคืนหน่วยลงทุนเนี่ยไม่สามารถไถ่ถอนได้จนกว่าจะครบอายุโครงการค่ะส่วนอายุของโครงการเนี่ยก็มีระบุเอาไว้ที่แน่นอนนั่นเองค่ะทีนี้ถ้าเกิดเราแบ่งตามวิธีการบริหารจัดการกันบ้างนะคะก็จะมีแบบ Active Fund แล้วก็ Passive Fund นั่นเองค่ะมาที่ Active Fund กันก่อนเลยนะคะกองทุนเนี่ยจะเป็นการบริหารเชิงรุกนั่นเองนะคะตรงตามชื่อเลยค่ะ โดยผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นในการเลือกลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆนะคะซึ่งการเลือกสินทรัพย์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับนโยบายการลงทุนมุมมองต่อเศรษฐกิจหรือว่ากำไรของบริษัทค่ะโดยมีเป้าหมายเพื่อเอาชนะดัชนีชี้วัดหรือว่า benchmark ค่ะ ส่วน Passive Fund กันบ้างนะคะกองทุนก็จะเป็นบริหารแบบเชิงรับนั่นเองค่ะโดยผู้จัดการกองทุนนะคะจะลงทุนตามดัชนีอ้างอิงเลยโดยมีเป้าหมายเพื่อให้ได้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับดัชนีชี้วัดหรือว่า benchmark นะคะเช่นอะไรบ้างง่ายๆเลยค่ะดัชนี SET50 หรือว่า S&P 500 แบบนี้นะคะขณะที่ข้อดีของกอง Passive Fund ก็คือว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยจะถูกกว่ากอง Active Fund ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังแบ่งตามวิธีกลยุทธ์การลงทุนด้วยนะคะซึ่งก็มีอยู่7อย่างด้วยกันค่ะอย่างแรกก่อนนะคะลงทุนตามอุตสาหกรรมเช่นกองทุนรวมหุ้นเทคโนโลยีค่ะ แบบถัดมานะคะก็คือลงทุนตามดัชนีเช่นกองทุนรวม SET50 แบบที่3นะคะลงทุนตามสไตล์หุ้นเลยเช่นกองทุนรวมหุ้นไทยขนาดกลางขนาดเล็กแบบนี้นะคะ แบบที่4ก็คือลงทุนตามสินทรัพย์เช่นกองทุนรวมตราสารหนี้ แบบที่5ลงทุนตามประเทศเช่นกองทุนรวมหุ้นสหรัฐอเมริกา ลงทุนทั่วโลกเลยค่ะ เช่น กองทุนหุ้นโลก แบบที่ 7 นะคะ ลงทุนตามจุดประสงค์เฉพาะ เช่น กองทุนรวมหุ้นผันผวนต่ำ แล้วก็กองทุน ESG ค่ะ สำหรับกองทุนรวมนะคะ บ้านเรากลต.เนี่ยก็แบ่งความเสี่ยงออกเป็น 8 ระดับด้วยกันค่ะ จากความเสี่ยงต่ำนะคะ ไปความเสี่ยงสูงค่ะ เริ่มกันที่ความเสี่ยงระดับ 1 กันก่อนเลยนะคะ นั่นคือความเสี่ยงต่ำค่ะ ประเภทก็คือกองทุนรวมตลาดเงินนะคะ ที่ลงทุนเฉพาะในประเทศไทยค่ะ หลักทรัพย์ที่ลงทุนเนี่ยเป็นหลักนะคะ ลงทุนเฉพาะในประเทศไทยนะคะ โดยลงทุนในเงินฝากหรือว่าตราสารหนี้ที่มีอายุคงเหลือไม่เกิน 1 ปีค่ะ และมีอายุเฉลี่ยของพอร์ตไม่เกิน 3 เดือนนะคะ ส่วนระดับที่2นะคะ ก็คือความเสี่ยงปานกลางค่อนข้างต่ำนะคะ ประเภทเนี่ยจะเป็นในส่วนของกองทุนรวมตลาดเงินนะคะ หลักทรัพย์ที่ลงทุนเป็นหลักเนี่ยจะเป็นในลักษณะของลงทุนในต่างประเทศบางส่วน แต่ไม่เกิน 50% ค่ะ โดยลงทุนในเงินฝากหรือว่าตราสารหนี้ที่มีอายุคงเหลือไม่เกิน 1 ปีนะคะ และมีอายุเฉลี่ยของพอร์ตเนี่ยไม่เกิน 3 เดือนค่ะ ส่วนระดับ 3 นะคะ ความเสี่ยงปานกลางค่อนข้างต่ำค่ะ ประเภทเนี่ยจะเป็นส่วนของกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาลนะคะ หลักทรัพย์ที่ลงทุนเป็นหลักเนี่ยจะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลไม่น้อยกว่า 80% ค่ะ ระดับ 4 นะคะ ความเสี่ยงปานกลางค่อนข้างต่ำค่ะ ประเภทก็จะเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้นั่นเองนะคะ หลักทรัพย์ที่ลงทุนเนี่ยจะลงทุนในตราสารหนี้ได้ทั้งพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็หุ้นกู้ภาคเอกชนค่ะ ส่วนความเสี่ยงระดับ 5 นะคะ กระเถิบขึ้นมาหน่อยจะเป็นความเสี่ยงปานกลางค่อนข้างสูงนะคะ ประเภทกองทุนเนี่ยก็จะเป็นกองทุนรวมผสมค่ะ หลักทรัพย์ที่ลงทุนนะคะ ก็จะเป็นลงทุนในทั้ง ตราสารหนี้นะคะ ได้ทั้งพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็หุ้นกู้เลยค่ะ ความเสี่ยงสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ ระดับ 6 ก็จะเป็นความเสี่ยงสูงแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะลงทุนในกองทุนรวม ตราสารทุนหรือว่าหุ้นนั่นเองนะคะ หลักทรัพย์ที่ลงทุนเนี่ยก็จะเป็นลงทุนในหุ้นเป็นหลักนะคะ ไม่น้อยกว่า 80% ในรอบปีบัญชีค่ะ ส่วนความเสี่ยงระดับ 7 นะคะ กองทุนที่ลงทุนได้เนี่ยก็จะเป็นกองทุนรวมหมวดอุตสาหกรรมนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยความเสี่ยงสูงขึ้นมาแล้วค่ะ หลักทรัพย์ที่ลงทุนนะคะ จะลงทุนโดยเฉพาะเจาะจงในหุ้นเพียงบางหมวดอุตสาหกรรมไม่น้อยกว่า 80% ในรอบปีบัญชีค่ะ ส่วนความเสี่ยงสูงสุดนะคะ ระดับ 8 ก็คือความเสี่ยงสูงมากเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกองทุนที่มีการลงทุนในทรัพย์สินทางเลือกนั่นเองนะคะ หลักทรัพย์ที่ลงทุนเนี่ยจะลงทุนในทรัพย์สินที่เป็นทางเลือกใหม่นะคะ ในการลงทุนหรือว่ามีโครงการซับซ้อนนั่นเองค่ะ เข้าใจยากนะคะ เช่นอะไรบ้างสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ ทองคำน้ำมันแบบนี้นะคะ อนุพันธ์ทางการเงิน ตราสารที่มีลักษณะของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแฝงที่ไม่คุ้มครองเงินต้นนั่นเองค่ะ กองทุนอีกแบบหนึ่งกันบ้างนะคะ ที่เป็นที่นิยมในบ้านเราก็คือกองทุน ETF นั่นเองค่ะ ย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก Exchange Trade Fund นะคะ ETF ตรงๆตัวเลยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์การเงินนะคะที่นำจุดเด่นระหว่างกองทุนรวมผสมผสานกับหุ้นเอามาไว้ด้วยกันนั่นเองนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือสามารถซื้อขายได้ในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะต้องบอกว่ามีนโยบายการลงทุนที่เป็นแบบ passive นั่นเองค่ะ แต่ว่าณปัจจุบันนะคะ เราก็เริ่มเห็นแบบ Active ETF กันแล้วนั่นเองค่ะ โด่งดังทั่วโลกมากๆเลยนะคะ เช่น ARK Innovation ETF ค่ะ สำหรับข้อแตกต่างระหว่าง ETF แล้วก็กองทุนรวมนะคะ อย่างแรกก่อนค่ะ ETF เนี่ยการซื้อขายหน่วยลงทุนนะคะ ซื้อได้ตามเวลาทำการของตลาดหลักทรัพย์เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วนะคะว่าสามารถซื้อขายได้ตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะคะ 2 มูลค่าสินทรัพย์สุทธิหรือว่า NAV เนี่ย ETF เห็นตลอดเวลาเลยค่ะ และ 3 นะคะ ราคาซื้อขายของ ETF เนี่ยใกล้เคียงกับ NAV ที่เห็น บวกกับค่าธรรมเนียมการซื้อขายหรือว่าคอมมิชชั่นเข้าไปค่ะ ส่วนกองทุนรวมนะคะ การซื้อขายหน่วยลงทุนเนี่ยซื้อเพิ่มได้ตามวันเวลาที่กำหนดของแต่ละกองทุนนะคะ ส่วน NAV เนี่ยเห็นทุกสิ้นวันนั่นเองค่ะ ราคาซื้อขายของกองทุนรวมนะคะ เท่ากับมูลค่า NAV ณสิ้นวันบวกด้วยค่าธรรมเนียมการขายนะคะ หรือว่า Front End Fee ถ้ากองนั้นมีค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ต้องบอกว่ากองทุนรวมนี่แหละค่ะเหมาะสำหรับมือใหม่มากที่สุดเลยนะคะ เนื่องจากว่ามีผู้จัดการกองทุนค่ะ คอยบริหารจัดการให้ตลอดเวลาเลยละค่ะ และมีกลยุทธ์ให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เดี๋ยวนี้บาทเดียวคุณก็ซื้อได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่องกองทุนเพิ่มเติมนะคะนิกกี้ทำคลิปแยกเอาไว้ให้แล้วนะคะ ไม่ต้องเทรดหุ้น คุณก็รวยได้ด้วยกองทุนรวมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนิกกี้แปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างค่ะ